หนุ่มควงแฟนสาวสวยพาซ้อนท้ายไปด้วยอวดหวานกันไม่หยุดจนเพื่อนๆหมั่นไส้ชาวเน็ตอิจฉาวาสนาไรเดอร์ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวความรักของหนุ่มสาวคู่หนึ่งในจีนค่ะซึ่งเรื่องของพวกเขากลายมาเป็นที่สนใจของผู้คนบนโลกออนไลน์โดยพบว่าฝ่ายชายคือไรเดอร์ที่ทำงานส่งอาหารเดลิเวอรี่ขณะที่ฝ่ายหญิงเป็นสาวสวยหุ่นดีผิวขาวผ่องที่ทำเอาคนมากมายต่างพากันอิจฉาวาสนาไรเดอร์แน่นอนว่ารักแท้ทำให้คนมองข้ามไปทั้งเรื่องสถานะอาชีพการงานและยอมลำบากไปด้วยกันแต่คนมากมายก็อดทึ่งไม่ได้เมื่อได้เห็นความโชคดีของไรเดอร์หนุ่มคนนี้ค่ะที่เขามีนางฟ้าสาวสวยอยู่เคียงข้างซึ่งเขาเองก็ภาคภูมิใจในตัวแฟนสาวสุดๆไม่เพียงแต่จะพาเธอมาโชว์ให้เหล่าเพื่อนร่วมงานได้เห็นยังมักจะถ่ายคลิปโชว์ความสวีทอย่างต่อเนื่องอีกด้วยนอกจากนี้เขายังไม่ปล่อยให้การงานมาขัดขวางช่วงเวลาของคู่รักเพราะไรเดอร์หนุ่มมักจะพาแฟนสาวซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไปส่งอาหารด้วยกันบ่อยครั้งจนทำให้ลูกค้าชายหลายคนอดอิจฉาไม่ได้มองว่าตัวเองมีหน้าที่การงานที่ดีกว่าเงินเดือนสูงกว่าแต่กลับไม่สามารถหาสาวสวยแบบนี้มาเป็นแฟนได้แม้สาวคนนี้จะตามแฟนหนุ่มไปทำงานบ่อยๆแต่จริงๆเธอก็มีหน้าที่การงานที่ดีเช่นกันเพราะเธอมีตำแหน่งเป็นเสมียนในบริษัทแห่งหนึ่งแต่ก็ไม่เคยรังเกียจอาชีพของแฟนหนุ่มยอมลำบากไปด้วยกันกับเขาแค่ได้ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไปด้วยกันก็มีความสุขแล้วอย่างไรก็ตามในขณะที่ความสัมพันธ์ของคู่รักนั้นดีมากแต่การที่ชายหนุ่มมักจะอวดความรักกับแฟนสาวอยู่บ่อยครั้งก็ทำให้เกิดความไม่พอใจในกลุ่มเพื่อนไรเดอร์เช่นกันหลายคนรู้สึกอึดอัดทนไม่ไหวกับการคลั่งรักของคู่สุดหวานขณะที่ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายโดยนอกจากคนที่แอบตาร้อนเผาๆก็ยังมีชาวเน็ตบางส่วนชี้ว่ามีผู้หญิงหลายคนที่ไม่ได้รังเกียจการมีแฟนเป็นไรเดอร์พวกเขาอาจจะคบกันมาก่อนที่ฝ่ายชายจะมาเป็นไรเดอร์ก็ได้นอกจากนี้สิ่งสำคัญที่ต้องให้ความใส่ใจก็คือนิสัยและการเอาใจใส่หน้าตาหรือสิ่งของภายนอกอาจไม่ใช่สิ่งที่คนให้ความสำคัญแต่จะมองหาคนที่เข้ากันได้จริงๆต่างหากขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ